เฮาปลูกต้นไม้นะครับผม เฮากะสิมาหากินต่อนะครับเด้อ หลังจากปลูกต้นไม้เลิกบ่าย 3นะครับ ป้าพินยันแต่บ่ได้เลิกนะครับ ว่าหั่นนี่ เอ้ย ค่าแรงยังได้ส่ำเก่าอยู่
บ่าย 3
เออ บ่ายใด บ่าย 2 ติ <laughs> บัดทีนี้ก็ได้สอนปลาซิวต่อนะครับเด้อ นี่ล่ะ ว่าหั่นเฮากะ คลิปว่าหั่นเฮากะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอากะจ้อมมาเลยแบงป้าพิน อันนี้ก็ผมก็ลงเก็บได้ นี่ล่ะ ผักบุ้งยอดงามๆ นี่ สุดยอดนะครับ กันนี่ล่ะว่าสิ นี่ล่ะมีโครงการว่าสิปลูกผักบุ้งขายนี่เป็นจังได๋ คือบ่นี่ <laughs> มันคืองามคักแท้เบิ่ง นี่ เมื่อได้แล้ว 20 บาทอยู่นี่ นี่ครับ ยอดสวยด้วยนะครับ มันเป็นผักบุ้งคล้ายๆ เพิ่นเอากินกับตำบักหุ่งนะครับ เพราะมันกำลังยืดน้ำนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเอาอีกจักสองกำก่อน นี่ เจ๊แดงเรากำลังจวดจ้าดนะครับ
งามอย่างงาม
งามบ่เจ๊ งาม เอ้ย เฮา
เดี๋ยวเก็บไปขาย
ธรรมชาตินะครับ ปลอดสารนะครับ น้ำเข้าบ่ได้เลยนะครับหม่องนี้ น้ำเข้านาไพฑูรย์บ่ได้เลยนะครับ นี่ครับ เอ้ย เบิ่ง
บ่หลายได้มันหลาย
กะเดี๋ยวเด็ดให้มันแตกยอดเจ๊ มันเป็นผักบุ้งในนาเฮานะครับ ยอดมันสิอัวกว่านี้นะครับ อีกจักบ่เกิน 3 มื้อนะครับ
อีกจัก 2-3
นั่นแหละ
ย่างขาว
เพราะว่ามันเพิ่งถืกน้ำมื้อวานนี่นะครับ <laughs> เฮ้ย ของกินอยู่ในสวนทั้งนั้นนะครับ มาโลดโควิดอะ บ่ต้องห่วง บ่อึดตายแท้ เฮาอยู่ในสวน
ผักบุ้ง
แต่เจ๊เบิ่งดู เก็บคราวเดียวตินั่น
งามจ้างาม
เปิดเบิ่งเบิ่ง
นี่เพี้ยนเอาบ่เก็บเพื่อ
เบิ่งน้อยๆ นะครับนี่ แต่ว่าเนื้อที่มันเป็นไร่เลยนะครับอยู่นี่ เนื้อที่ผักบุ้งเขาเป็นไร่ แต่ว่าเบิ่งประมาณจักวัน 3 วาเถอะเว้ย นี่ไหม
ยังไงเอาผักผัดบ่
เอาเก็บเพื่อเราเนี่ย ให้เราสอน บักหอยเชอรี่ก็กำลังนะครับ <laughs> กำลังมานะครับ แต่ว่าผักบุ้งเฮางามๆ พี่น้องเด้อ
อีก 3 มื้อแล้วเนาะ
ก็ยังว่าได้แย่งกัน
3 มื้อเบิ่งบ่ได้เด้
ได้แส่ตีมือไว้ล่ะประเทศนี้ ผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่นี่ ผักบุ้งเฮาครับ เวิ้งใหญ่นะครับเด้อ นี่ ที่เฮ็ดนาผักบุ้งซะบ่พี่น้อง พอได้เท่าละ 200 อยู่เด้นี่ นี่ คันว่าเฮ็ดนามันก็ปุ๋ยแพงไหมครับ ปีนี้ สอบละบ่แม่นเป็นพันเด้อเจ๊ ปุ๋ย
800-900 แล้ว
โอ้ย อันนี้บ่ได้ลงทุนหยังน้อยนะ สูบน้ำใส่สระมันก็ซึมมาเองเนาะ <laughs> มันสิได้ลงทุนหยังบางเปียงคนน่ะ แล้วก็ย่างหาเก็บเอาเงินต่อเฮาบัดทีนี้ นี่คือการหาเก็บเอาเงินนะครับเด้อนี่ นี่ นี่
ซื้อกับข้าวยากแล้ว
โอ้ย บ่มีแนวกินเฮาก็ย่างมาป่าผักบุ้งนี่แหละ ผัดใส่ซีอิ๊ว บ่มีแก๊สเฮาก็เอาฟืนดัง ส่ำนั้นตั๊ว นี่ครับ โอ้ย มันงามอีหลีเด้อเจ๊
ค่ะ มันโป่งไปอีกนะนี่ มันก็ได้งาม
ก็ยังว่าอีกจักหน่อยอ่ะ
น้ำมันหัวตอนนั้นนะ สะออนผักบุ้ง สะออนก็ปลาซิ
ผัด อย่าผัดให้มันอ่อนนะพี่น้อง การผัดผักบุ้ง ก็ว่าเฮาจาดจักหน่อย บัดทีนี้มันสิแข็งกรอบกับกรอบกับอย่างดีนะครับ คือว่าไปสอดมาจากทางพุ้นนะ โอ้ย <laughs> ไปแล้ว สองสาว คู่ขาปลาตังโข แห่งแต่ไป แห่งแต่พ้องามๆ เด้อเจ๊ เบิ่งเถอะครับพี่น้อง พ้อผักบุ้ง เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ นี่ครับ ยอดงามๆ ผักบุ้ง นางน้อยหมานบ่เนาะ หมานเด้อเจ้า เอาดีๆ เด้อ ปื๊ด
ก็แม่จะไปสอนผายเชียวเนาะ
ได้จักบาทละเจ๊นั่น ก็ว่าเฮาขาย
ได้หลายบาทแล้ว
ภายในแค่ 10 นาที 10 ถึง
30 40
ถึง 10 นาทีไปเฮือว่าหั่นนะ บ่ทันถึงเลยเนาะ
เดียวหนึ่ง
กะละมังนี่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่วะ ประมาณ 2 ไม้บรรทัดพี่น้อง <laughs> ให้ความลึกก็ประมาณ 25 เซนนะครับ เกือบสิเต็มหรอ บ่ถึง 10 นาทีครับ กินกล่อมละประมาณ ถ้าเต็มนี่ก็จะได้อยู่เนาะ 50 บาทเนาะเจ๊เนาะ คือหลายกว่านั้น
หลายกว่านั้น
หลายกว่านั้นนะครับ เพียงแค่ 10 นาทีนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบนะครับ พื้นที่ 3 วานะครับ แต่ว่ามันเหลืออีกบ่แม่น 3 วาเลยครับ เป็นไร่ โอ้ย วันเอาเช้าละกะละมังก็ได้เด้อครับ อยู่นี่ พอได้เงินนะครับ เจ๊ อีก 3 มื้อไปเด้ ยืดน้ำแถมอวบพร้อมเด้อบัดนี้
ขาวจูนๆ บ่มีขี้ไคจับ
เลย ผู้ใดสั่งพันธุ์ก็สั่งเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> เอาไปหกนาซอยกันนะ <laughs> ปื๊ดทางนี้เลย ผักบุ้งแดงนานะครับผม พันธุ์ธรรมชาติล้วนๆ นะครับ หาลางหม่องก็บ่มีนะครับเด้อ ผักบุ้งนานะครับ แม่น น้ำบ่ขาดดอกครับ นี่ ใช้เวลาเพียงเก็บเพียงคราวเดียวนะครับ นี่ เขาสามารถสร้างรายได้ครับมันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าผู้ใดหมั่นเนี่ย ถ้าผู้ใดบ่หมั่นก็คือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> ต้องหมั่นเท่านั้นนะครับ ถึงเฮ็ดได้เกษตร ต้องเป็นคนลุย ลุยฟ้าลุยฝนนะครับ บ่มักสวยมักหล่อนะครับ
สวยก็สวยแล้วเนาะ
แม่น
สวยก็สวย ยามหล่อก็หล่อล่ะแม่
รอเป็นเวลาแม่นบ่ เออ เจ๊เบิ่ง นี่นายนะ
มันแตกก่อน สิมาใหม่อยู่ ยื่นก้นกล้วยติ
พรุ่งนี้ก่นกล้วย ปลูกต้นไม้ก่อนแล้วเนาะ
ปลูกต้นอีหยังอีก
ปลูกสามพวกที่ว่ามันเหลือเนี่ยเจ๊ ปลูกครั้งนี้ก็หันปลูกสามเดือนนะ นี่นะ แล้วก็ปลูก
ก้นกล้วย
แล้วก็จังก้นกล้วย ปลูกหมู่มันเหลือนั่นล่ะ เอามาปลูกใส่ป่าไม้นำ ป่า 1 ไร่นั่นเด้ มา ก้นกล้วยซะมันก้นง่าย
ไปฟ้องกับลูกสาวพร้อมกัน
คือบ่เนาะสุมสอนเนาะ เป็นแต่ได้ตำ
มีบ่
เป็นแต่ได้ตำแก้มเหล่าบ่เนาะ <laughs> พี่น้อง ตำปลาซิวดิบๆแก้ม เหล้าขาวจะจืดนี่นะนี่เป็นจังได นี่ดิคักอะ บ่งามดอกพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาโลด ผักบุ้งนานะครับเด้อ มาดูโรดนะครับ นี่ก็มีปลานะครับเด้อปลาทั้งปลานิลปลาตะเพียนปลาคอ
มาลองสอนเบิ่งมาแม่จากเตาลงบ่
มีเด้เพิ่นสอนอยู่เด้ หมดเจศูนย์สอนอยู่เด้ งาม งามดี อันนี้ก็จะเก็บไปให้ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านเอาไปกินผัดกิน สู้กันกินมื้ออื่นนะครับ ถ้านาแล้งนะครับ หรือว่าช่วงใดก็คือ ช่วงไอ้ สงกรานต์นะครับ เฮามาถือบ่ถือบ่
เยอะแยะเลยมันบ่เอาแนวมาใส่บ่นะ
ผักบุ้งเฮาน่ะ นี่เก็บผักบุ้งได้แล้วกะสิไปหาของคาวก้อยต่ออุ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ยชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่สอนกันมาก็ได้อีก นี่ครับ ผมกะนี่แหละเอาไปให้แม่ ครับ ผู้เพิ่น อยู่บ้านนะครับ นี่บ่ได้หลายครับเก็บคราวเดียวเก็บมื้อเดียวพร้อมนะครับมื้อหนึ่งถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่คราวเดียว พี่ อีก3 มื้อครับจวดจ้าดบ่ต้องห่วง งามแท้นะครับอีก3 มื้อเนี่ย งามเนาะเจเนาะ
แล้วสิฮู้ว่าผักบุ้งยืดน้ำเป็นจังได
ปื๊ดเบิ่งเอานี่
ได้เปียง
เบิ่งนะสุดยอดเลยเออเอาไปปนกันเบิ่งครับเบิ่ง คราวเดียว แล้วก็เหลืออีกหลายนะครับนี่ ไปเฮาไปหายายพิน คือบ่ คือบ่คือบ่ สอนไปสอนมาก็ได้ปลาซิวนะครับนี่ของอยู่ของกินเฮาบ่อึดได้ มาเฮ็ดงานก็มีแนวกินกลับบ้านไปฝากลูกฝากเต้าพร้อมนะครับ เฮ็ดผ้าไหมเฮ็ดผ้าไหม
โอ้ยเม็ดกุ้งเม็ดกุ้งพี่น้อง
ก็ได้ก้อยกุ้งอ้ายก้อยปื๊ดกุ้งมันงามกว่าบุญเด่นนะ
เอาบักหลายบันดี
โอ้ยกุ้ง
เจ้าเฮ็ดจังได๋ป้าพิน
พี่นะพี่นะปองน้ำยายหน่อยนะพอ
เอาปื๊ดกุ้งก็งามนะก็ย้อนเขาซื้อผ้ามาล่ะแม่
ซื้อมาใหม่
บ่
โอ้ย
เงียบดี
บ่ได้ทุนบ่นั้นรู้นะคุณนายเองคอผีปองน้ำแยงหน่อย
โอ้ยบังหูวิ่งนะ
ตอนใดนะเพราะแต่ตอน
อย่างนั้นมันดีก็ดีอยู่เด้อ
บืนเอามาเลย
ๆมื้อเอ้ยมันบ่ยากดอกมื้ออื่นเฮามาอีก ปลาซิวหลายๆไปใส่เพิ่น
รู้ลงมันเด้
กุ้งกุ้งได้หลายกว่าเด้เจ๊
กุ้งได้หลายก้อนน่ะ
ก้อยกุ้งมันแซ่บเอาเนี่ย
ก้อยแล้วมื้อนี้เฮา
มันน้อยโพดก็รู้ตัว
กุ้งแก้มเหล้าเฮา
เอาใหญ่ๆนะมัน
ผ้ามันขาดโอ้ยเสียดายเด้กูบัดที่นี่เนาะ
ของหมองเอาจับดีๆ กันปลาซิวกับ
รู้บักไงน้องหั่นน่ะ
เอาไหมเอาไหม โอ้ย มันอยู่ในนี่ล่ะปลาซิวนะ มันบ่ไปไสดอก
ไปไสดอก
มันสิได้กุ้งก้อยอยู่
สิได้ตำกุ้งอยู่นี่
โอ้ย เดี๋ยวนี่ล่ะ รอบนี้ล่ะ
รอบนี้ได้บักหลายแล้ว
กูบ่ได้ตั้งใจลงน้ำเลย ลงน้ำเลยนะ
เห็น
มื้อนั้นไปฝายไม้กัน
เอาไปฝายไม้ไป
มันพ้อปลาซิวสอนกุ้งอีกประเทศนี่
แม่น
มื้อใดมันค่ำเขาไปสอน
ไปเนาะ ทั้งงวดน่ะ ทั้งคัน ทั้งสอน
ก็ย้อนแสดงว่าเขาเอาไปกินหลายแล้วนี่
เนาะ
ขนาดดีมีผาอยู่นี่เด้เนาะ
บ่ ได้หน่อย
เอาดีๆ เอาดีๆ เอาจัก 50 เมตรก็พอ สอนในคลองเฮานี่แหละ คลองบ่เลิกดอกพี่น้อง มันเป็นคลองไส้ไก่เฮา น้ำมันเข้ามานะครับ
มือก็มองหน่อย ดึงอันเดียวนะ จับอันเดียว มือก็
มันย่างมาถึงหนึ่ง มันก็เศร้ามือแน่เนาะ มันก็สิง่ายหลัง
เพียมันบ่อนอยู่เพีย เร็วๆ เร็วๆ
ก็เดี๋ยวมาหัวสักนะ นี่มันเหมือนที่ไฟน้ำนะ
เอาแม่มันป่วงนะ
ก็แล้วไล่ออกแม่นบ่มันฟองมาพุ่นน่ะ ไล่ออกมาพิน หาแนวกินหมานไปปลาพินมานี่ เพีย เพียมันมาขอนกันอยู่พี่ปลาพินเร็ว
ขาดแล้วล่ะ อันผ่าคนก็ได้
ลุงดัง ลุงดังอยู่พุ่นน่ะ ระวังทอแล้วอยู่ดากกันนะ ปลาพิน
เอาหัวนะ
มาเนี่ย ริมนี่ละ
โอ้ ของแล้ว ของยัง
ยก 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 เฮ้ย เจ๊มาแม่เจ๊ โอ้ย มันบ่เบิดดอก มัน
รอบนี้นะ โอ้ มันเบิ่งขาจุงปุงอยู่นะสู
เออ
เต็มน้ำอยู่นะ
มันผ่าพอดีป่ะเจ๊
ผ่าพอดี
มื้อเอาผ่ามานำเด้อ ผ่าดีๆ อย่าว่าให้ไปตลาดเด้อ
อยู่ตลาดเพิ่นเอาผ่าดีๆ นะ เอ้ย ปลาซิวหลายๆ นะ
เอาขี้เหงื่อออกก่อน เอาขี้เหงื่อฟาดขึ้นโคกเลย อย่าลงไปน้ำอีก
ขาดเนาะสู
ก็ขาดแล้ว
กันแห้งไว้เนาะ
โอ้ย บ่ทอวังหันนะ
เนาะ
มันหัวเนาะ เบิ่ง
มัน
มันหัว มันหัว
มีตากันเนาะ
ลงมา
กุ้งก็งามอยู่เด้ ได้ก้อยหนึ่งอยู่เด้นะ ทำนั่นก็ได้
ได้ก้อยแล้ว
มันนี่อีกประเทศนี้ โอ้ย มดแดงอะ เพราะมดแดง
โอ้ย บ่ได้ทอวังหันซ้ำ
วางลง เก็บเอาเลย มันค่อยสิบ่มีขี้เหงื่อ
เก็บครับท่าน มดแดงก็เยอะ
เอ้ย
มดแดงหลาย
มดแดงกระจอก
ปลาดีสิได้คักอยู่นี่ มันอันนั้น
ปลาซิวเต็มน้ำอยู่เนาะ
อันนั้นก็สิบ่จมเนาะ
ฮู้จักหม่องละบัดนี้
อันนี้ก็บ่จมน้ำ
ได้ก้อยแล้วล่ะเฮา
ปุ่นใหม่
ทานบ่ออกนะ
พุ่น มันผ่าพอดี กุ้งเนาะ ตัวงามคัก พุ่นน่ะ
พี่นะ
เอ้ยถ้าผ่าดีๆเนาะถ้าผ่าบ่ขาดนะ
ได้หลายเด้อถ้าผ่าบ่ขาด
เดี๋ยว ของเจได้มีบ่
ยังว่าอยู่เฮียนขาดเบิดไปบ่ได้สอนจักเที่ย้บ่ได้หากินจักเที่ยช่วงนี้
โอ
บ่ได้ไปลักไปไงจักเที่ย
<laughs> เมียนอยู่สมัยตะกี้เนาะ
นักโอนต้น มีแต่อย่างเดียว
แต่ว่านี่ก็ถ้าผ่าดีก็บ่พลาดดอกนี่ก็ได้ <laughs> เพิ่งผ่ามันขาดโพด
บ่ดีมันก็ยังอยู่อยู่ให้อยู่
เออ
เบิ่งลอยน้ำฝนเยอะๆเฮาเพียง
ผักบุ้งก็หลายพี่น้องเด้อเพิ่ง
เยอะๆเฮาน่ะ
ใส่พ่อปล่อยแล้ว
อีกบาทหนึ่งพอเลย ได้บ่ได้ก็ซ้ำ
เอาทั้งนั้นเปลี่ยนทั้ง
อีกบาทหนึ่งพี่น้อง
นี่คือขาดหลายแท้นะเอาเก็บนะ
พอได้ก้อย พอได้แก้ม
ข้างนี้ซื้อหูซื้ออยู่ทอยหยังเนาะ
นั่นน่ะ
บ่พันผ่าเขา
พันเข่าเนาะ
เอาที่เขาขาดอีกแดง
พันอีก
เออนั่นละเออเออนั่นละเออย่น
เขามา
มันดูน้ำสั่นอยู่สิ
อีกทางไหม
ทุลักทุเลจำเป็นนะพี่น้องแต่บ่ได้ตั้งใจว่าดีมาสอนได้บ่นี่ <laughs> พอดีเห็นซื่อ กลับปิ้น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 ไง บรรยากาศยามแรงๆนะครับนี่แหละ แต่ฝนก็สินำมาอีกตัวนี้
ดึงแห้งก็บ่ได้เนาะ
ฝนมาเป็นอาทิตย์พุ่นเด้
นั่นแหล้ว
สิมาอยู่มื้อ
ไปต่อ ได้ก้อยหนึ่งแล้วยังหน่อยๆเขาก็ได้ก้อยหนึ่งละ
รอก่อนนะ คนรับฝั่ง
สัตว์เหล่าขาวจักโบกหนึ่งเบ้ยก็ดิเท้าเมียดีคักว่ะ
เจ้าขาอ่อนน่ะแข้งขาวาบ
เออ เนาะ บ่เราก็ได้เร็วๆป่ะพี่เร็ว
ท้องสิขึ้นแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว โอ้ได้ก้อยใหญ่หนึ่งเลยเจนะ นี่ครับ
มัน
อิหยัง
ไล่ออกฟัง
โอ้ยไล่รถ ต้องผ่าดีๆ
ตอนนั้น
ไปดิที่ใด
ไม่ตีปั๊บปั๊บออกก่อนเลย
ถ้าผ่าดีได้อยู่เด้ป่ะพิน
นี่นะมันนั่น เมือนขี้ตมข้างล่างนะ
เออ
มันอยู่แต่ฟัง เต้นโดดเต้นดงอยู่นี่
เยอะๆ
มันผ่าพอดี
มันอยู่นี่หลันบ่ไปไสดอก ที่อันนี้มันดีเอาเข้ามาอีกเฮงมันดีเข้ามาเรื่อยๆ
ได้เพิ่มกันจังหน่อยนั่นดิ
แม่น กล้วยพี่น้องกล้วยกำลังขึ้นงาม ทั้งกล้วยทั้งพยุงนะครับมื้ออื่นก็จะปลูก3 6ต้นพยุงนี่นะครับ
นี่มันเกี่ยว
แล้วก็สิก้นนอกกล้วยมื้ออื่นนะครับ
ไม่ความกันหรอตัว
เร็วๆเร็วๆพี่ โอ้ยนี่ล่ะมันออกย้อนทั้งสี่ล่ะ
โอ้ยเหมือน
เบิ่งจอมเอาหักกันหลาย <laughs> หักกันโพดเบิ่ง
มันหมื่นเนาะหมื่นมาเลย
เก้าขึ้นด้วย
โค้งหน่อยโค้งมา
โค้งโค้งโค้งมาพี่
ลงไปพุ่น เครื่องพุ่น พุ่น
เร็วเร็วเร็ว มันมื่น
นก นก
นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พอได้ก้อยอยู่
ความอยู่เลยเนาะ
นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเอาใหม่ มื้ออื่นแก้ตัว
มันเข้าป่าหญ้านะ
มื้อนี้บ่ได้ตั้ง มื้อนี้บ่ได้ตั้งหลัก
บ่ได้แก้ตัวดอก
พูดแล้ว มันไปพูดแล้ว
ใส่ผ้าขอมอย่างดี